เรื่องวันนี้ใช่ไหมครับเรื่องที่ผมได้มีโอกาสร่วมแสดงเป็นน้องน็อกบอยครับเป็นบ้านหนุ่มโสดหมอบพอมเลยครับผมซิลลี่เราน้าสนใจไหมว่าจิลลี่ใช่ไหมครับจริงๆในตัวเรื่องเนี่ยครับก็เป็นตัวเรื่องของการที่หนุ่มโสดทั้ง4คนมาอยู่รวมกันภายในบ้านหนึ่งซึ่งทั้ง4คนเนี่ยครับก็จะมีช่วงการต่างของวัยทั้งเป็นวัยที่กําลังหางานทําแล้วก็เป็นวัยเรียนครับผมเราก็จะได้เห็นภารกิจที่เราได้โชว์ไปในทีเซอร์ว่ามีภารกิจของการแอบรักหรือว่าเป็นครั้งแรกของรุ่นน้องเราก็จะมมีิชแล้วก็ เใช่ครับเป็นอีกเป็นอีกช่องหนึ่งเลยที่ได yep, ้ลองแล้วก็เป็นอีกคาแรคเตอร์ใหม่ที่ได้ลองเล่นเลยครับผมคู่ต้องคู่กับใครเรื่องนี้ได้คู่กับพี่เบสครับผมในการร่วมงานกันครั้งแรกเลยครับฝากแฟนติดตามเลยครับครับผมอยากฝากน้องน็อกบอยด้วยนะครับบ้านหนุ่มโสดหมอบพร้อมเลิฟจะฉายกลางปีหน้าแล้วครับผมขอบคุณครับเซ็กซี่ขออนุญาตไปได้เลยเนาะเซ็ซี่มีอยากมีอะไรอยากถามแด่ต้องการที่จะซีเรียสมากเกินไปเรื่องเรื่องที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ จริงๆตั้งแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับเราเราผมได้มีการดำเนินการทางเรื่องของทางคดีความได้ปรึกษาทางน,นเรื่องของการกฎหมายโดยที่ทางเราเนี่ยได้เรียกตัวของคนร้ายเนี่ยมาสอบปากคําเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าด้วยความที่มีกฎหมายระหว่างประเทศที่ยังครอบคุมอยู่นะตอนนี้ก็เลยมีการบินกลับประเทศไปนะวันที่เราสอบปากคาเสร็จซึ่งนะักตอนนี้ครับอยู่ในเรื่องของการพูดคุยกับทางตํารวจแล้วก็ทางทนายเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศน,นะตอนนั้น แย่ yeah, กันมากๆแล้วก็เครียดกันมากๆทุกฝ่ายเลยครับทั้งสภาพจิตใจแล้วก็วความรู้สึกเองแต่ว่าณตอนนี้ครับก็พยายามรักษาสภาพจิตใจแล้วก็โฟกัสกับงานที่เราได้รับอย่าง okay. ตัวของผมงีขึ้นขนาดไหนครับอย่างตัวของผมก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมยังไงก็ยัง move on อยู่เรื่อยๆครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมโชคดีที่ได้กำลังใจจากทางทพี่ๆเองหรือว่าคนรอบตัวแล้วก็ครอบครัวของผมที่คอยให้กำลังใจผ่านจากเรื่องตรงน,นั้น จริงๆมีครับมีคงคอมเมนต์ของทางพี่ๆที่ๆคอมเมนต์มาหรือพี่ๆแฟนคลับเองก็ได้อ่านแล้วก็เจอมาตลอดผมรู้สึกว่าสําหรับผมผมรู้สึกว่าเป็นคอมเมนต์ที่แย่มากแย่ในระดับหนึ่งเลยแล้วผมรู้สึกว่าในฐานะคนๆหนึ่งไม่ควรมีใครต้องมาเจอหรือต้องมาพบเจอเรื่องแบบนี้ครับผมในในสำหรับมิตรคนหนึ่งแล้วก็มีบางคอมเมนต์ที่มันดุดันอย่างนี้อยากจะจัดการกับเรื่องของคอมเมนต์ที่มันดุดันอยังไงบ้างจริงๆทางตัวคอมเมนต์เองใช่ไหมครับถ้า การกระแสะหรือการโจมตีทั้งหมดนะครับมันมาลงที่ผมหรือมาจบที่ผมคนเดียวผมรู้สึกว่าผมโอเคผมรับไหวแต่ณนะตอนนี้ครับที่ปัจจุบันมันเกิดขึ้นคือมันไปถึงคนรอบข้างและคนรอบตัวผมเลยครับผมเลยก็ได้มีการคูดคุยกับทางทนายแล้วก็ทางตำรวจอยู่ในเรื่องของการพิจารณาการยื่นฟ้องเหมือนกันครับพี่ เรื่องที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับจริงๆน่าจะเกิดเรื่องอย่างที่ได้บอกไปเลยครับว่าเครียดกันมากๆและรวมถึงความรู้สึกก็พยายามรักษาสภาพจิตใจแล้วก็พยายามโฟกัสกับงานที่เราทำนี่แหละครับ,บจริงรๆเราว่าจิตใจอย่าง้างคตอนนั้นน่าจะหนักมากอยู่จริงๆสภาพจิตใจที่เราได้รับการฟื้นฟูใช่ไหมครับก็มีการเรื่องของคนรอบข้างที่ผมบอกเลยว่าเป็นส่วนหลักทั้งพี่ๆแฟนคลับเองที่คอยส่งกําลังใจมาให้เสมอๆแล้วก็รวมถึงครอบครัวคนรอบตัวที่เข้าใจในปัญหาแล้วคอยให้กําลังใจจนผ่านเรื่องนี้มาได้ครับในด้านความรา <ๆ S 1> เรื่องของความสัมพันธ์ใช่ไหมครับผมอ,อย่างที่ผมได้แจ้งไปเลยครับว่าณตอนแรกที่เกิดเรื่องเรามีอาการเครียดกันมากๆ,ๆแล้วตอนนี้ครับเราก็ได้โฟกัสกับงานที่เราได้รับกันอยู่แล้วก็ที่กําลังทําอยู่นกตอนนี้เลยให้กาลังใจคนนี้บ้างครับให้กําลังใจกันใยการใชบ้ามให้กำลังใจจริงๆก็ขอให้กำลังใจกันเสมอครับผมแล้วก็รวมถึงพี่ๆแฟนบที่คอให้กำลังใจเราเข้ามาเรารู้สึกว่าทุกๆปัญหาครับมันต้องใช้เวลาในการเยียวยาความรู้สึกเหมือนกันแล้วก็ อยากที่บอกเลยครับว่านักตอนนี้เรามีโอกาสอยู่นตอนนี้แล้วก็นักขนาดนี้ที่ได้รับโอกาสจากทางพี่ผู้ใหญ่หรืองานต่างๆที่เข้ามาเราสึกว่าเรายังอยากโฟกัสแล้วก็ยังอยากพัฒนาตัวเองสําหรับงานที่เราได้รับอยู่ตอนนี้ครับ <contrad. S 2> ก็เลยโฟกัสไปที่การทํางานเป็นหลักเลยครับจริงๆก็เราเรื่องจริงๆพูดคุยกันเรื่องของคดีความเป็นหลักเลยครับผมและในส่ว voilà. นของการทํางานส่วนความสัมพันธ์เราโฟกัสไปที่การทํางานเป็นหลักแล้วก็ไม่ได้อัปเดตหรือพัฒนาอะไรเลยครับ <ๆๆ S 1> <halfway S 2> ความสัมพันธ์ของเราตอนนี้คืออะไรพี่ชเจหรือชัดเจความสัมพันธ์ใช่ไหมครับผมถ้าถามว่าชัดเจนผมคิดว่าหลังจากที่เกิดเรื่องมาเราได้กลับมานั่งทบทวนแล้วก็ได้กลับมาพูดคุยกันถึงผลกระทบต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วก็อย่างที่ผมได้เรียนแจ้งไปเลยครับว่าเราทั้งสองคนได้โฟกัสไปที่การทํางานเป็นหลักแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์เราไม่ได้มีการพูดถึงหรือไปจัดการกับตรงนั้นครับพี่พอมันเกิดเรื่องมันเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่เราทำไม่ เราาต้้องงยยสสักักดจริงๆที่ย้ายสกัดใช่ไหมครับจริงผม,<ๆ>ผมต้องขอบคุณโอกาสที่เข้ามา <ใช S 1> <ๆ>แล้วก็ทางพี่ผู้ใหญ่พี่ผู้จัดการที่คุยกับทางวีทีวีให้เบื้องต้นกับทางเฮดไลเนอร์ตั้งแต่แรกครับผมว่ามีจังหวะและโอกาสของงานที่เข้ามาพอดีดังนั้นก็เลยคิดว่าเป็นอีกจังหวะหนึ่งเหมือนกันที่เราจะได้พัฒนาตัวเองก็เลยย้ายเข้ามาให้ทางเฮดไลเนอร์คอยดูแลเนี่ยเป็นการพูดคุยกับทางผู้ใหญ่ทางสกัดเดิมไป้อยแล้วใช่ไหมครับครับผม ไม,มไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาครับจริงๆออกมาด้วยความเรียบร้อยและปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยครับนะตรงนี้ก็คือมีโอกาสเข้ามาแล้วเราพยายามเต็มที่กับโอกาสที่ได้รับครับเรื่องข่าวไมไ่มีส่วนเรื่องข่าวไม่มีส่วนเลยครับครั้งนี้มันไม่ให้บทเรีย,ยนอะไรกับตัวเซง์บ้างครับครั้งนี้ใช่ไหมครับผมออผมรู้สึกว่าเป็นเป็นการที่ทําให้เราได้มองมุมโลกที่กว้างขึ้นกว่าเดิมครับเรารู้สึกว่าการกระทาที่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอย่างที่ผมบอกไปผมรู้สึกว่า กับกายเป็นผลลัพธ์ที่ผมได้รับกลายเป็นว่าทั้งสังคมทุกคนมองผมไปในหลากหลายรูปแบบทัางๆท,ที่บางรูปแบบมันอาจจะไม่ใช่ผมเลยแล้วก็ผมอยากจะอยากจะขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆคนที่คอยอยู่ข้างๆแล้วก็ยังซ mm ัพพอร์ตผมในตัวของผลงานอยู่ครับผมแล้วก็ณนะตอนนี้ผมก็ยังเต็มที่แล้วก็พยายามพิสูจน์ตัวเองผ่านผลงานว่าผมก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งที่ยังทุ่งเทและยังรักในผลงานของผมอยากให้ทุกคนหรือแฟนๆทุกคนนะครับผมรอชมผลงานที่เราพยายามพิสูจน์หรือทุ่งเททําออกมาเนี่ยแหละ เราแบบเราใช้ชีวิตแบบว่าเราแวนหรืออะไรทีาทไรมเราแหวนไหมผมว่าเราก็พยายามมันอาจจะไม่สามารถลืมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เรารู้สึกว่าเราพยายามก้าวผ่านมันมาเพราะว่าสุดท้ายแล้วยังมีงานที่เราต้องทำโอกาสที่เข้ามาเราพยายามโฟกัสก,กับสิ่งที่เราได้รับด้วยครับเซงอยากจะพูดอะไรกับคนที่ยังไม่เข้าใจตัวเซง ก็ผมจะขอโอกาสในฐานะนักแสดงคนหนึ่งที่ผมยังทุ่งเทและรักในงานที่ผมทําอยากขอให้เปิดใจและลองรับชมผลงานที่ผมกาลังจะทําต่อจากนี้ไปแล้วก็อยากให้ลองเปิดใจรับฟังแล้วก็ลองดูผลงานของผม้เราพร้อมดูเต็มที่แล้วนะตอนนี้นะตอนนี้ผมพร้อมดยเต็มที่แล้วครับเพราะว่าโอกาสที่เข้ามาแล้วเราสึกว่าเป็นสิ่งที่เรารักแล้วเรายังมั่นใจเสมอว่าเรายังอยากพัฒนาตัวเองกับทางที่เรารักและในสายงานนักแสดงครับผมเห็นเมื่อกี้ว่าจะโมเดลไล์ได้แล้วฟัง ใช่ครับอย่างที่ผมได้แจ้งไปว่าจริงๆเราได้มีการสอบปากคําคนรายณวันที่เราทราบแต่ด้วยความที่หลักฐานเราไม่พอแล้วเป็นชาวต่างชาติดังนั้นเราเลยติดทางเรื่องของอกฎหมายระหว่างประเทศครับณตอนนี้ก็เลยได้มีการปรึกษาทางทนายกับทางตำรวจเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศในการตามตัวครับผมขอบคุณมากครัขอบคุณนะคร